สวัสดีครับบ้านมุงพระเครื่องนะครับวันนี้เรามาพบเจอกันใน EP ที่202นะครับของบ้านมุงพระเครื่องนะครับ มีภาพสวยๆ20รายการมานำเสนอนะครับ นี่นะครับช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับทุกรายการที่องค์ละ200 บาทส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับ นี่นะครับแอดไลน์เบอร์โทรบ้านมุงพระเครื่องนะครับ ไลน์นี้เลยนะนี่ 0939652361 เบอร์โทรศัพท์นี้ ก็เบอร์ไลน์อันนี้เลยนะครับ แอดไลน์เบอร์โทรได้เลยนะนี่ช้าๆเลย เด้งบึงเลยนะครับนี่ เรามาเริ่มรายการที่1ของ EP ที่202เลยนะครับ รายการที่1เอาชัดๆเลยนะนี่ เป็นพระสมเด็จวัดเกศชโยนะครับ เนื้อหาเก่าๆเลยนี่นะครับ เก่าๆเหลืองๆนี่นะนี่ เนื้อจัดนะครับนี่รายการที่1นี่นะครับรายการที่1รายการที่2เป็นสิงห์นะครับ เป็นสิงห์แกะ น่าจะแกะจากกระดูกสัตว์นะครับนี่นะครับ รายการที่2เป็นสิงห์นะครับสิงห์สามขวัญ ไม่หักไม่ซ่อมนะครับนี่ แกะศิลปะชาวบ้านนะรายการที่3เป็นผ้าเนื้อผงนะครับ เป็นพิมพ์นางกวักนะครับ ศิลปะโบราณดีนะครับเนี่ยแต่ไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนนะ นะครับ รายการที่3รายการที่4เป็นรูปหล่อนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงินองค์เล็กจิ๋วเนี่ยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ภาพมันจะเบลอๆนิดนึงนะเนี่ย นี่นะครับรายการที่4องค์เล็ก ก้นเหมือนอุดอะไรไว้นะครับเนี่ย รายการที่5เป็นพระพุทธนะครับองค์เล็กมากเลยนะครับนี่ เล็กเข้าไปอีก ด้านหน้าเขียนว่าหลวงพ่อโตนะครับไม่รู้ว่าออกที่ไหนยังไงอะไรยังไงนะครับเนี่ย ภาพมันไม่ค่อยชัดอาจจะแบบนะ นี่นะครับ รายการที่6เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับหล่อโบราณนะครับนี่ เป็นหล่อโบราณทองเหลืองนะ เนื้อหาเก่าๆเลยภาพมันไม่ชัดยังไงก็ขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ เหมือนกล้องมันไม่โฟกัสหรือมือผมไม่ค่อยดีนะครับมือผมไม่ดีด้วยแหละ รายการที่7เป็นเหรียญนะครับ เหรียญข้าวหลามตัดหลวงพ่อทองนะครับ ลาภผลภูลทวีนะครับนี่พ่อทองนะครับ วัดลาดกระบังนะครับนี่ ปี08นะครับหลวงพ่อขาววัดลาดกระบังนะครับด้านหลัง เป็นหน้าเป็นเหรียญหลวงพ่อทองนะครับ เหรียญทองกรุงเทพนะเหรียญนี้ รายการที่8เป็นพระเนื้อดิน ดินผสมผงนะครับ เหมือนมีรอยลานด้านบนนะไอ้นี้เขา ใส่ไว้ในกระป๋องยางมันติดนะครับเป็นยางวงนะครับ ผมก็เลยไม่แกะ เหมือนจะมีซ่อมด้านบนนะ มีรอยกระเทาะนะครับแต่เนื้อหาเก่าดีนะครับ พ่อวัดบ้านแหลมนะครับนี่ <coughs> รายการที่9เป็นกิ่งเก่านะครับแต่ผมไม่ทราบที่ไหนนะ นี่นะครับ ด้านหลังมีบัวนะครับ มีด้านข้างนะครับนี่ เป็นกิ่งเก่านะครับ เผื่อใครรู้ที่นะแต่ผมไม่รู้นะครับ รายการที่10เป็นผ้าเนื้อชินนะครับ เป็นผ้าเนื้อชิน เหมือนเป็นพิมพ์พระล่วงนั่งนะ เป็นเนื้อชินนะครับนี่หลังลายผ้า นี่นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเรียกผ้าอะไรนะอย่างนี้นะ รายการที่11เป็นเหรียญนะครับเป็นเหรียญปั๊มนะ เป็นเหรียญปั๊มเขียนว่าหลวงพ่อเงินนะครับนั่งฐานมีพัดยศคู่นะครับ เป็นเหรียญปั๊มสี่เหลี่ยมนะครับนี่ ออกวัดบางคลานนะครับรุ่นพิเศษเขาเขียนอย่างนั้นนะ เป็นทองแดงรมดำนะครับ ทองแดงรมดำ นี่นะครับ รายการที่12เป็นพระปิดตาเนื้อผงขาวนะครับ นี่นะครับ แต่ไม่รู้ว่าเป็นหลวงพ่ออะไรนะศิลปะคล้ายๆวัดสะพานสูงนะ เป็นเนื้อขาวนะครับ รายการที่13เป็นหลวงพ่อโสธรนะครับ เหรียญปั๊มมีหูนะครับ ไม่ทราบว่าปีอะไรนะครับแต่เนื้อหาดีมากสองหน้านะครับ ขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับมันจะสะท้อนในพลาสติก แต่เหรียญเก่ามากเลยครับ เหรียญเก่าๆสวยๆเลยนะครับนี่ เหรียญถึงยุคนะครับ รายการที่14เป็นหล่อลอยองค์นะครับ เป็นหลวงปู่ทวดนะครับเนี่ย หล่อโลหะทองเหลืองนะนี่มีโค้ดหน้าตอกก้นเข้าไปนะครับนี่ สวยๆเลยนะครับ ขนาดห้อยคอเลยนะครับนี่ประมาณนั้นนะ รายการที่15ก็เป็นรูปหล่อทองเหลืองเหมือนกันนะครับแต่นี่มาเป็นหลวงพ่อเงินนะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินเนื้อทองเหลืองนะครับ มีต่อโค้ด เขย่ามีกิ่งนะครับกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเลยล่ะนี่ เขย่ามีกิ่งนะครับ การที่15รายการที่16เป็นผ้าเนื้อดินนะครับ หลวงพ่อโตนะครับเป็นผ้าดินหลวงพ่อโตนะครับนี่นะครับ ลงรักน้ำเกี้ยงนะครับลงทองนะครับ แต่องค์จะย่อมกว่าบางกระทิงลงมานิดนึงนะนี่อยู่ประมาณนี้นะครับ องค์จะเล็กลงมาหน่อยไม่เท่าบางกระทิงนะครับแต่เป็นพิมพ์หลวงพ่อโตนะครับ แต่เนื้อหาสวยนะ องค์นี้เป็นปิดตานะครับ พิมพ์เหมือนวัดสะพานสูงเหมือนเนื้อขาวนั่นแหละครับนี่ แต่เหมือนจะลงรักนะ อันนี้มีกรอบมานะครับนี่มีกรอบแต่ว่าผมแกะนะกรอบเข้ารูปเขาเลยนะนี่ กรอบมาอย่างนี้เลยนะครับแต่ผมแกะไว้นะครับ มีกรอบมีฝานะครับองค์นี้มีกรอบนะครับ กรอบของเขาเลย รายการที่18เป็นเหรียญนะครับเหรียญหลวงพ่อสงฆ์วัดเจ้าฟ้าศาลาลอยนะครับ นี่นะครับชุมพรนะครับด้านหลังเป็นเหรียญฤาษีขี่ช้างนะครับรุ่นอะไรพศอะไรนี่ผมไม่รู้นะ แต่รู้ว่าเป็นหลวงพ่อสงฆ์นะครับหลวงพ่อสงฆ์ อยู่ในเลี่ยมพลาสติกนะ รายการที่19มาแบบ กิ่วๆเลยนะครับเป็นลีลานะครับเนื้อชินนะครับ ออกชินเงินนะครับระเบิดหมดเลย ก็ขายตามสภาพนะครับเป็นลีลาข้างเม็ดนะเนื้อชินนะครับ รายการที่20เป็นพระพิฆเนศนะครับมาแต่ด้านหน้านะครับช้าง เป็นพระช้างพิฆเนศนะ เหมือนเป็นหล่อทองเหลืองนะครับแต่ด้านหลังมีฝังมีผงอะไรอุดนะครับแต่ตัวท่านเป็นเนื้อทองเหลืองปั๊มนะครับนี่นะครับ แล้วมีอะไรอุดด้านหลังนะครับ เป็นหน้าพระพิฆเนศนะครับ ครบ 20 รายการนะครับ สนใจติดต่อนะครับ แอดไลน์เบอร์โทรนี่นะครับ นี่ ไลน์นี้เลยนะบ้านมุงพระเครื่องนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ